สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาววิถีไทยคนไกลบ้านชาแนลนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้าครับ บรรยากาศดี กำลังสบายๆ เลย <laughs> น้าแจ๊กกลับบ้านเนี่ย เอา เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปดูเขาจับปลากันครับ วันนี้หลังจากที่พวกเราได้เกี่ยวเข่ากันเสร็จแล้วครับ จบงานแล้ว เกี่ยวเข่ากันเรียบร้อยแล้วครับ ฟางเต็มเลย นี่ก็เหลือ เราก็จะมาสูบปลากัน บรรยากาศของการท้องไร่ท้องนา นี่ครับ มาถึงแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าเลย โอ้ย คนก็เต็มเลย ช่วยกันครับ หาอยู่หากิน ตามวิถีชนบทครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนา บ่ออยู่ตะนาครับ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ มีใครมีบ่อก็หาสูบจับปลา ช่วงนี้ เอามาสู่กันกิน แบ่งกันกินครับ นู่น กำลังนั่นเลย ครับ เลิกจากเกี่ยวข้าวแล้วมาจับปลาครับ จานเอก อันนั้นคนเกี่ยวข้าวให้ครับ ขับรถเกี่ยว นี่ เมื่อคืนนี้ครับ ตั้งสูบกันแต่เมื่อคืนนี้ ก็พอดีให้ตอนเช้าได้เกี่ยวพอดี เอ้ย ได้จับพอดี โอ้ พูดเรื่องเกี่ยวข้าวก็เลยจะไปเกี่ยวข้าวนะครับ นี่จับปลา ตั้งสูบไปแล้ว ตอนเช้าก็ได้จับพอดีเลยครับ นี่ผมก็ เหลืออีกบ่อหนึ่งครับ บ่อน้อยนี่ บ่อน้อยอยู่ตรงนี้ โอ้ นี่ปลาครับ นี่ได้ <laughs> ปลาน้อย เดี๋ยว นี่ปลาน้อยครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ปลาใหญ่ถึงไหม
บ้านเหียได้ไหมล่ะ
โอ้ นี่
ไปเล็กกว่า บ้านได้ไหมเนี่ย บ้านทำไม
มึงจะมาถ่ายทำไม
นี่ปลาใหญ่ครับ นี่ปลาใหญ่ โอ้
มึงลงไปจับปลาด้วย
จับปลาไปถ่ายเองนะ
ปลา
อันนี้ปลาไอ้นั่นเขาเรียกปลาอะไรอะ ปลาเลอะขี้โคลน
ทำไม
ปลาไม่มี 3,000
3,000
มันเอา 3,500 ว่ะ
โอ้ ขาดเลยเนาะ
ปลาไหลจิบแต่ปลากระดีจิบน้ำ
ไม่เป็นไรดอก เราเอามาสู่กันกิน
บอกว่าไงรู้ไหม เกี่ยวข้าวเขาปีไปเจอ เกี่ยวข้าวไม่กี่ไร่
บ่เนี่ยจะปลาไหล
<laughs> รู้ได้ไงปลาอยู่ในน้ำ
โอ้ เซียนปลาเนาะ
โอ้ เซียนปลาเนี่ย เซียนอึ่งเด้ เซียนปลานี่ ว่าปลาอยู่ในน้ำ
มันนี่เนี่ยพูดเลย พูดมา 10 คำเนี่ยแค่ได้อยู่คำเดียว
นี่ปลาอะไร ปลากระดี
ปลาสลิด
ปลาสลิด โอ้ มีปลาสลิดด้วย นี่ครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จกันแล้ว เราก็มาสูบปลาจับปลากันครับเพื่อนๆ
หนาว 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 หนาว
นี่ปลาก็ได้ไม่เยอะแล้วครับนี่
สูบปลาหน้าหนาวได้หอยพ่อม
ใส่หอดเย็นไม่มีเลย
ฮะ เออ
ปีนี้ขี้ตมก็ไหล
มีหอยขม ปลาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับปีนี้ น้ำมันท่วม สงสัยมันจะไปก็น้ำหมดแหละ
โอ้ ขี้ดินเก่งเลย
ยามเช้าครับ บรรยากาศยามเช้า จับตอนเช้าๆ อย่างงี้ โอ้ย วิถีชนบทครับตอนเนี้ย รวมญาติพี่น้องกันครับ มาจับปลาจับปูกัน เอา
บอกป้าแล้วตัวนี้ คนหนึ่งเก็บปลาอยู่
ให้ลุงน้องไปหุงแน่
บ้านนอกครับ บ้านนอก หนาวครับ หนาว
ครับ
หนาวอยู่เลย
ทางวัดก็มีงาน ช่างหุงข้าวก็อยู่นี่ครับ นี่ ช่างหุงข้าวก็มาสูบปลากันอยู่นี่ เดี๋ยวมีตัวแทนครับ ส่งตัวแทนไป โอ้ นี่หุงข้าวเตากระทะเด้ครับ เตากระทะใหญ่เนี่ย
สามกษัตริย์ สามกษัตริย์
นั่นดิ
รถลงไปเอารถไถมันดักโอ้ น้ำมันไม่มี ลงมาดันนี่ไง
ใหญ่กว่า
ดันได้เนาะ
<laughs> ทีมงานรถเกี่ยวครับ ทีมงานเขาโอ๊ตรถเกี่ยว ลงจับปลากันอย่างนั่นเลย โอ้ นี่โอ๊ตครับ ลูกชายครับ นี่ลูกชายเสี่ยโอ๊ตครับนี่
ลงไปแป๊บเดียวได้มาเต็มเลยครับ
เนี่ย ก็เดี๋ยว จับเสร็จแล้วก็แบ่งๆ กันไปกินครับเพื่อนๆ เนี่ย นั่งคัดปลา
อ้าว วิทย์โทรมาเมื่อไหร่ โอ้ย ไม่ไหวจะ
บรรยากาศยามเช้าครับ นี่แสงตะวัน โอ้
ลงไม่ไหวจะคุย บอกเธอ เธองานนี้
ชอบมากเลย บรรยากาศแบบนี้ โอ๊ต รถไถน้ำมันหมดเนี่ย แล้วติดได้ไหมนี่ ติดได้ไหม
มีถังมาใส่อีกเลย
เอา ต้องให้ถึงมือเนาะ
โอ้ย ต้องให้ถึงมือเซียน
โอ้ย ต้องให้ถึงมือเซียนเนี่ย โอ้ ถอดแล้วครับ ถอดแล้ว ถอดแล้ว
ต้องให้ถึงมือเซียน
<laughs>
เซียนปลา
เซียนปลา นู่นบอกว่าหนองใหญ่นู่นจะมีปลาหลายทั้งวะ เอ้ย หนองน้อยนู่น ไม่ใช่หนองใหญ่
เซียนปลา เซียนปลา วิเคราะห์แล้ว
ปลาอยู่ในน้ำ เก่งจริง
ๆ ใช่เรื่องเถอะนะ เรื่องที่ในวงการนี่ เฮ้ย กูเปลี่ยนเกงก่อนได้ไหม
บอก
เออ เดี๋ยวกูเปลี่ยนเกงก่อน
ชุดเขาเรื่อง เห็นชุดเขาเรื่องเนี้ย
อันนั้นรองนายกเนาะ รองนายกต้องชุดงั้นดิ อันนี้แค่ลูกจ้างเนาะ ช่วงใส่คืนเลยสิ
เชิงเว้ย
ใส่คือเก่า ใส่คือเก่า โอ้ย หาแนวมาใส่อะไรอย่างงี้ มันต้องปลามันตาย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เจมส์ หาอะไรมาใส่ปลาอีกเด้ง ถังปูนมานะแจ็คน่ะ กระบะปูนน่ะ
เออ ปลาหลายครับ เอา
เอามาอีกไม่พอ
ไม่พอ ถังไม่พอใส่ครับ
เฮ้ย เซียนปลาใส่ชุดแล้ว
ว้าย ทำไมงั้นเหรอ
แม่ เซียนปลาถอย
โอ้
โทรบอกพี่มิ้นให้พี่ตั้มมา
นู่นดิ ตามมาแล้ว
โอ้ ตาย
ใช้ระบบหว่านเลยครับ ไม่ต้องจับยาก หว่านแล้วก็มาปลดขึ้นข้างบนเอา โอ้โห เอา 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 ฟุบ ขึ้นมา โอ้โห อดมานี่ อด โอ้โห ฝีมือ นี่ ฝีมือเซียนเขาครับนี่ นู่น นู่น อ่ะ ขึ้นมาไหวไหม นี่ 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 จับ <laughs> โอ้ นี่ครับ โพสเลย
โอ้โห โอ้ ทำได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ แน่นอนว่ะ แน่นอนว่ะ โอ้โห
ใครวะ
เก่งกว่าพ่อมาไหลนี่หว่า
ฝากติดตามช่องวิถีไทยคนไกลบ้านชาแนลด้วยนะครับ
เอกไปไหน เอก เอกกลับ
ช่องเล็กๆ ครับ ทำไปเรื่อยครับ เก็บวิดีโอไว้ดูนะครับ
เดี๋ยวเขาไปเอาถังมาใส่ปลาช่อนต่างหาก
ไหนกี้ โอ้
ใช่ไหม
ถังอันนู้นถังอะไรล่ะ อันนู้น
เอามันคนละถัง เดี๋ยวมันจะตาย
ปลาน้อยเต็มเลย โอ้ เดี๋ยวไปช้อนอีก เดี๋ยวไปช้อนอีก
ไม่